มีคนที่ชอบไหม ก็มีเนี่ย แต่ว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแบบจะเริ่มยังไงเข้าใจปะ จะเริ่มยังไงจะคุยยังไงเพราะเราไม่ได้ใช้ Tinder อะเราใช้การเจอตัวจริงแล้วคุยกันเข้าใจปะ มันจะดีกว่า Tinder Tinder มันโกหกนะเหมือนเพื่อนฉันเล่น Tinder นะโกหกทุกอย่างเลย แม้แต่พาไปดินเนอร์พาไปดินเนอร์ ดินเนอร์ในห้างยังโกหกผู้หญิงโกหกทุกอย่างอะพาแม่ไปด้วยเพื่อโกหกทุกอย่างแล้วพอคบกันแล้วค่อยโชว์นิสัยจริงๆอะฉันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันอะ จะตัวจริงอย่างเดียวเลยให้เห็นนิสัยเลยตัวจริงอะพอเห็นตัวจริงอะมันหลอกกันไม่ได้ เข้าใจปะ แล้วประเด็นคือเขาเรียกวาทศิลป์ของ ชายและหญิงอะต้องสำคัญอันเนี้ยสมัยโบราณอย่างเงี้ยดีกว่า แกจะเห็นเขาจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนยังไง มันจะหลอกกันไม่ได้เพราะมันเห็นหน้ากันละมันจะหลอกกันไม่ได้ละเนี่ยแหละข้อดีแต่ข้อเสียคือยากสุดๆ